ฮาแนนสวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีครับ
เราอยู่ที่
ใกล้ไปฮะ
เจ๊หมวยแจ่วฮ้อน
ตะเกรด
แจ้งวัฒนะ
คือ
แจ้งวัฒนะ
เรามาถึงก่อน เราก็เลยยังไม่ได้เข้าก็เลยต้องมาเนาะ
ถึงก่อนครึ่งชั่วโมงแต่เขายังไม่ให้เข้าเขาบอกว่า
พี่นอนร้อนไหม
รอบที่แล้วเพิ่งจบไปอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นรอบนี้ก็เลยเนี่ยต้องมานั่งรอกันในรถเวอร์มากจ้า
ไม่ร้อนไม่ร้อน
วันนี้เรา
2:15
หลายคน
นี่มี guest
เกสอีกแล้วเกสสุขทิพย์
เกสโป๊กเกอร์
<laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันว่า อ๋ออาหารเราสั่งล่วงหน้าไปแล้วเลยเดี๋ยวไปดูเนาะว่า
กี่หมื่นเนี่ย
ว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง
<laughs> จะพัง หรือเปล่า
ไปครับ
อันนี้เราสั่งเลเวลอะไรไปนะ
ธรรมดา เผ็ดปกติ
ปกติ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ผักชีฝรั่ง
เข้าใช่ไหม ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่มันจะรู้สึกแบบเป็นแบบความเผ็ดร้อนอะร้อนในคออะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้แบบไม่ได้เผ็ดที่โคนลิ้นนะ
อ๋อ
นี่ไปที่คนลิ้น
เผ็ดที่ในลำคอ
อันนี้ก็เป็นเนื้อ
เนื้อดาวกระจาย
ดาวกระจาย2 จานเนาะมันแม็กซิมัมอยู่เนาะ
ไม่เนื้อดาวกระจายได้3 จานเนื้อน่องลายได้แค่2เพราะมา5 คน
เดี๋ยวลองดู
สอง นี่ โอ้ ได้เลยเหรอ
แปด
ไม่แปดเลยเหรอ มันยังแดงอยู่เลยนะ
<laughs> 8เรียบร้อย
ไหนสิ
จิ้มไหนดีไม่รู้เลยว่าจิ้มไหนดี
แปดของเราไม่เท่ากันกินแบบไม่จิ้มก่อนดิ
หนูขอจิ้มนี่ต้องจิ้มดิ
อันนั้นหวาน
เป็นไง
นุ่ม
นุ่มนะ อย่ามัวแต่พยักหน้า
นุ่มค่ะนุ่มค่ะ นุ่ม
เดี๋ยวตามไป
เกลียดมากเราคนอ่ะ
นุ่ม
มาแล้วที่หนูทำให้
เป็นไง คุ้มค่าปะ
เฮ้ยสั่งเพิ่มเลยไม่ได้เหรอพี่กินนะมันไม่มีอ่ะ
สั่งดิไอ้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
นุ่มเวอร์
โดยต้นดิ ขอแต่งเพิ่มด้วยค่ะ
นี่
ไม่แล้วใส่เสื้อดำกันมาเลย รวมไหม
มันมี
นุ่มมาก
กลิ่นใบนี่ด้วยอะ
เนื้อดาว
เนี่ยเนื้อดาว ก็เนื้อเดิมปะ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวมันต้องลายตามมา
น้องลายไม่ได้สอง
อะไรอ่ะ5 วิ
1 2 3 4 5
ชอบเหมือนกันรีวิว
จิ้มจ้ะ
ต้น
เหี้ยอะไรเนี่ย
ต้นเสร็จแล้วไปต่อคาเฟ่ร้านนู้นกัน
ฮะ
คาเฟ่
อะไรนะ เก่งอะไร
แต่นะแต่มาเนื้อมันก็จะแบบมีความแบบมันๆ
ก็มีความกรุบกรุบ
อืม
ใช่ไหม
อ่ะ
มันก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
มึงลวก
ก่อนเล็กออก
ลิ้นย่างมาแล้วจ้ะแม่
แล้วกินอะไรอ่ะกินเปล่าๆนี้ใช่ไหม
นี่ข้าวเหนียวก็มี
อ่ะอ้วน
ไป
ชิมสิ
พี่ต้น
อืม
คนละชิ้น
กินเลยนะ
กินเลย
เอาเลยพี่นนท์ชิมเลย
เร็ว
ต้องปั้นข้าวเหนียวก่อนมึง
ชิ้นที่อร่อยที่สุดคือชิ้นที่ริมริมที่มีผลงานเว้ย
แต่มีขอบ
เด้ง
กินไม่เป็นอ่ะ
ส่วนปลายหรือส่วนโคนลิ้น
ลองดิ กลับไปหน่อยหนึ่งก็ได้ ก็เหมือนเนื้อธรรมดา
ส่วนที่มันเด้งอ่ะเรียกว่าโคนหรือปลายโคน
เลย
ผักติด
อืมความสุข
อืม
นี่ไหม
ขอกินแบบจิ้มน้ำจิ้มด้วย
ขอบคุณครับ
โชว์หน่อยจ้ะ
อันอะอันอะ
กล้อง
ดี
ได้อะได้อะอ่า
อ่ะ อันนี้เสือร้องไห้
บ้านสวนก็ดีอยู่
ดูซิว่าเสือร้องไห้จะเป็นยังไงขอกินนะร้องนะ
เป็นไง อร่อยน้ำตาไหลเลยปะ
เราควรปิด
ไอ
สำหรับหนูว่าเหนียว
ไว้ก่อน
อันนี้อยู่บนสวงสวรรค์ไว้ที่ไม่แต่หมอ
อะไรมาอะไรมาพี่ต้นรับ
ใช่ไหมมีความเหนียวปะหรือว่าเสือร้องไห้มันเป็นอย่างนี้ อ๋อเหรอมันเหมือนเขาย่างสุกไป
ไป
มันก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
เป็นไงหมูข้าวหมูย่าง
หวานเขาหมักหวาน ต้องจิ้มกับจิ้มแจ่ว
อืม
แต่มึงลองชิมแบบไม่จิ้มดูก่อน
เออ
เผื่อมึงจะชอบแบบนี้ ว่ามันหวาน
เป็นไง
เออหวาน
หวานนะ
จิ้มจิ้มแจ่ว
หวานเลยอ่ะ
ก็กินอย่างเงี้ยแหละ
อันนี้เนื้อย่าง
ได้ แล้วค่อยวนมาที่หลัง
อาชิมเนื้อกัน
เออ
ฮึบ
โอเคโอเค
โอ้โอ้โหไม่พูดเลย
อืม เป็นไง
ไม่ใช่ฉอชิงเนาะ
นุ่ม แต่ก็
นั่น
เชิม
มีความ
เชิมเชิม
อันนั้นเชิม
เหนียวอยู่
เชิม
จะหอม
อันนี้เสียงต่ำ
ถ้าเชิมชอช้าง
หอมเนื้อย่าง
ตอนเช้าก็เสียง
นั่นมีเดียมแร ครั้งแรกที่จะกิน
เกือบจะแลแล้วนะ
ครั้งแรกที่จะกินแบบแรๆแต่เราต้องลอง
อะไร
หืม
ดูแล้วค่ะ
ไม่อ้วกวะ
อุ๊ยลืมจิ้มค่ะ
<laughs>
นี่เหนือ
น้ำจิ้ม
แล้วพี่นนท์กินยัง
กินอยู่
อืม
เป็นไง
นุ่มแต่ว่า
แต่ว่า
มันไม่กลิ่นนิดนึงอะ
กินอะไรกัน
มีความเหนียวอยู่แต่กลิ่นหอมแต่กลิ่นหอม
กินเนื้อ
เออกลิ่นหอม
มีความเหนียวหน่อย
ดีกว่า
เออ
เป็นไงชอบไหม
มาเฟียรู้เรื่อง
มาสองจ้ะ
มาไม่
กุ้งแช่คุณภาสกรเป็นอย่างไรบ้าง
หืม
ขอสองคำเลยจ้ะ
ได้ปะ จับสีหน้ายัง
หาใครพวกเธอกินคนละสามตัวพอดี
เหรอจะทำท่าแบบไม่โอ
คนละสาม
ป่า
แบบเป็นตัวตัว
อืมใหญ่มากคำใหญ่มากลองฟัง
ไหนเต้นอร่อยเราต้องเต้น
โอเค
สุดท้ายมาแล้ว ยำ
เป็นยังไงบ้าง
เนื้อยวน
ให้ต้นชิม
แต่เขาใช้เนื้อน่องลายเป็นยำใช่ปะ
มันคล้ายๆตำหลวงพระบางนะเป็นไง <laughs>
มันเหมือนน้ำพริกกะปิ
หอม
ยำน้ำพริกกะปิ
เออ อืม
ได้ไหม
เนื้อเหนียวผัก
<laughs>
มันเจอเนื้อเหนียว
เป็นไง
ไม่ได้เค็มแต่มันกินน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิเหรอ
โอ้ยถึงขั้นขอน้ำเพิ่ม
เออรสจัดไปเนาะ
ไม่กะปิเยอะ
แต่ก็เค็ม
อร่อยไหมอร่อยอร่อยนะแต่แบบมันก็จะแบบมีความแบบ
กะปิเยอะ
ว้าว
แต่หนูเจอเนื้อเหนียว
เฮ้ยเนื้อไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่ต้องกินผสมกันอย่างนี้
ใช่ป่ะเออ
แต่ก็เนี่ยไม่เหนียวมาก
จะได้ให้ความรู้สึกเหมือนกิน
กูน่าจะเจอ
น้ำพริกกะปิ
พริกเหนียว
ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วนะสำหรับวันนี้
ก็น่าจะหมดนะ